สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะเนาะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับยายดวงสาวแก่นขอนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้มื้อนี้อากาศที่ฟินแลนด์ค่อนข้างที่จะร้อนเนาะ 25 องศา ก็ถือว่าร้อนแบบ ถือว่าร้อนระดับสูงสุดเลยของทางฟินแลนด์เนาะ ปกติอุณหภูมิเฮาจะอยู่ประมาณ 10 ถึง 15 เนาะ ก็อยู่ในระดับปกติ แต่พอเกิน 20 ขึ้นนี่ถือว่าร้อน <laughs> แล้วยิ่งมื้อนี้ หมู่บ้านก็ร้อน หมู่บ้าน 25 องศา มื้อนี้ก็ 25 26 องศานะคะเนาะ ถือว่าอากาศดีค่ะพี่น้องจ๋า พอดีมื้อนี้ได้ฤกษ์ดี อากาศดี บรรยากาศดีๆ มีความร้อนอบอ้าวจักหน่อย เฮาก็เลยอยากพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอีหยังกินจักอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาเฮ็ดวุ้นนะคะเนาะ ให้พาเฮ็ดวุ้นกิน ก็เลยวันนี้เราได้ผงสำเร็จรูปในการมาทำวุ้นนะคะ เป็นจากยี่ห้อโลโบก็แล้วกันเนาะ บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ให้ค่าโฆษณาก็บ่เป็นหยัง <laughs> เป็นผงวุ้นกลิ่นผลไม้ไทยนะคะ เป็นวุ้นสำเร็จรูปนะคะเนาะ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดวุ้นสู่พี่สู่น้องกินในบรรยากาศที่อากาศร้อนๆ อบอ้าวทางฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะ ก็ถ้าได้กินอะไรเย็นๆ หวานๆ ก็สิเฮ็ดให้เฮาบรรเทาเนาะ คลายความร้อน อากาศดีๆ บรรลุความรู้สึกดีๆ เนาะ ถ้าได้กินของหวานแล้วมันก็สิเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีเนาะพี่น้องเนาะ ผ่อนคลายเนาะ โอเคจ้ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปทำวุ้นกินกันดีกว่า ไปเลยจ้า ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาน้ำนะคะ เตรียมน้ำมาใส่ไว้ในภาชนะที่เราจะมาละลายผงวุ้นนะคะ ขนาดปริมาณน้ำเนี่ยก็มีบอกไว้ในข้างซองนะคะ ประมาณ 480 ml หรือประมาณ 2 ถ้วยครับนะคะ เอาน้ำ 2 ถ้วยแก้วใสๆ ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นแก้วน้ำก็ได้ 2 แก้วนะคะ มาเทใส่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เทผงวุ้นใส่เลยค่ะ ค่อยๆ เทนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นผลไม้ก็จะเป็นสีเขียวนิดนึง โอ้ย หอมมากจ้ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ ต้องคนด้วยนะคะ คนให้ผงวุ้นจนกว่าผงวุ้นจะละลายแล้วเราก็เอาไปต้มต่อนะคะ หอมมาก คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะละลายนะคะเนาะ ให้มันละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเทใส่พิมพ์ ใครมีพิมพ์ก็ใส่พิมพ์นะคะ ถ้าไม่มีพิมพ์เราก็ใส่ถ้วยแก้วหรือภาชนะอะไรก็ได้ที่เราถนัดที่เรามีนะคะ แต่ของยายดวงสิเอาไปใส่ถ้วยแก้วนะคะเนาะ ละลายหมดแล้ว แล้วก็ปิดเตานะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่แก้วจานแก้วนะคะเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำวุ้นชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเฮาสิเฮ็ดอีกเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะเนาะ แต่ว่าวันนี้เราทำชั้นเดียวไปก่อน ตามวัตถุดิบและสิ่งที่เรามี <laughs> โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่ภาชนะเราเลยนะคะ
เทใส่ภาชนะเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ถ้าใครมีแม่พิมพ์ก็ใส่แม่พิมพ์นะคะ ก็รอจนกว่ามันจะเย็นค่ะ จนกว่าวุ้นจะจับกันแข็ง
ในที่สุดวุ้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แข็งตัวเกาะกันเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ค่ะ แทนแทนแทน เป็นวุ้นกลิ่นผลไม้รวมนะคะ สุดยอดค่ะ ใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ 15 ถึง 20 นาที แต่ว่าเฮาเอาไปแช่ตู้เย็นเพิ่มอีกจ้ะ เพื่อความแน่นเกาะกันแข็งเร็วเนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสามารถทานได้นะคะ เนี่ยเอาออกจากตู้เย็นมาเมื่อกี้นี่นะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตักกันเลยเนาะ ดูสีเขียวสวยมากเลยค่ะ อันนี้เราทำชั้นเดียวนะคะนี่ สวยมาก ว้าว โอเค เราตัดเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งตรงกลางเนาะ ว้าว อือหือ เรียบร้อยแล้วจ้ะ พอดีขอบมันติดนะคะ เราจะใช้มีดเลาะริมขอบนะคะ เพื่อไม่ให้มันแตกออกจากกัน เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแต่งหน้าแต่งตาให้วุ้น <laughs> วุ้นผลไม้รวมของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นผลไม้นะคะ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงประยุกต์โดยการทำหลายชั้นได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราสะดวกทำชั้นเดียวนะคะ ก็เลยมีหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำเป็นสองชั้นเนาะ ด้านบนเราจะทำเป็นวุ้นกะทิด้วยนะคะ จะทำสองชั้น เดี๋ยวคอยติดตามรอบหน้านะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่วันนี้เรามากินมาชิมชั้นเดียวไปก่อน เพราะว่ากว่าจะได้แบบนี้มาก็โอเคอยู่ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาวุ้นเราสวยมาก ไม่สวยจนไม่กล้ากินอ่ะ อย่า <laughs> ดูสิ งามหลายพี่น้องจ้า งามหลาย โอ้ เดี๋ยววุ้นไหล โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันเนาะ ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ แต่ที่แน่ๆแซ่บแน่นอน เพราะว่ามันเป็นสูตรสำเร็จ <laughs> สวยอะ เสียดายบ่อยากกิน <laughs> โอเคเนาะ อันนี้เป็นวุ้นฝีมือเราทำนะคะ อร่อย เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ลองกินเบิ่งจ้ะ อากาศร้อนๆ บรรยากาศอบอ้าว เฮ็ดของหวานกินนะจ๊ะนะ วุ้น เดี๋ยวรอบหน้าเฮาสิเฮ็ดสองชั้นเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกิน ติดตามจ้ารอบหน้าเนาะ อร่อยอ่ะ สุดยอด หวาน เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นอีกรอบ ให้มันเย็นๆ นะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามว่าคลิปหน้านะ ยายดวงสิเฮ็ดอีหยัง สิเฮ็ดแนวกินหรือสิพาเที่ยวหรือว่าสิพาเข้าป่า <laughs> แต่ที่แน่ๆ ครั้งต่อไปเราจะทำวุ้นสองชั้นเนาะ สู่พี่สู่น้องกิน โอเคค่ะ พ้อกันใหม่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ